เทียนหนึ่งทุกจุดที่นี่ เทียนนี้ทุกจุดลุกไสว เทียนนี้ทุกจุดที่ใจ เปลวไฟทุกจุดขึ้นมา ศักดิ์ศรีที่เทียนส่องอยู่ เชิดชูศรัทธากล้าแกร่ง แม้เป็นเทียนน้อยด้อยแสง แต่แฝงศรัทธาเนืองนอง ชีวิตเธอมีคุณค่ามวลประชาเขารออยู่ รอเธอเป็นผู้ก้าวไป ดังมวลไม้ที่งอกงาม ยามถึงคราวชูช่อใบ ไปเถิดจงไปทั่วแดน อยากให้เธอเป็นเทียนเล่มน้อยที่ส่องแสงสู่หนทางมืดมน เทียนสว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจนนิรันดร เทียนสว่างไสวอยู่ในใจผู้คนตราบจนนิรันดร
ตั้งแต่ปีแล้วนะครับ จนถึงณวันนี้นะครับ ก็ครบรอบ 1 ปีนะครับของ Science Camp นะครับ ในปีสุดท้ายนะครับของ ของพี่ม.6นะครับ พี่เข้าค่ายครั้งแรกเนี่ยตอนม.4 ที่โรงเรียน แล้วก็มาเข้าค่ายครั้งหนึ่งปีแล้วที่นี่ จนถึงณจุดนี้เนี่ยวันนี้ 3 ปีแล้วนะครับ นี่ถือว่าเป็นกิจกรรม Science Camp ครั้งแรกของน้องๆ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ช่วยเหมือนที่ครูทรครูเบียร์บอกนะครับ ช่วยส่งเทียน ต่อให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไป เพื่อให้ Science Camp ไม่หยุดอยู่แค่จุดๆนี้ อุปสรรค หรือว่าขวากหนามอะไรเนี่ย มันก็จะมีอยู่แล้วแหละทุกค่ายอะทุกกิจกรรมอะ แต่ว่าอย่าท้อแล้วกัน อย่าทิ้งเพื่อนตัวเองด้วย ให้รักเพื่อนตัวเองนะครับเยอะๆเพราะเราจะไม่อยู่ด้วยกันแล้ว แค่3 ปีแค่นั้นแหละ คุณครูเขาก็ทุ่มเทกับน้องๆ พี่ก็ทุ่มเทกับน้อง งานนี้ไม่ได้ทำแค่ 4-5 วัน มันต้องเตรียมเป็นปี เตรียมเป็นเดือน กิจกรรมต่างๆที่เราทำกันมาเนี่ย ทุกคนเต็มที่กับน้องมากนะครับ ถ้าพี่คนไหนได้ล่วงเกินน้องหรือว่าทำอะไรให้น้องไม่พอใจก็ขอโทษด้วยณจุดนี้ด้วย สำหรับพี่ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ
พี่ม.6 ร้องไห้อะไรกัน แต่ถ้าน้องมาอยู่ตอนม.6 นะครับ น้องจะรู้เลยว่า อันเนี้ยอาจจะเป็นค่ายสุดท้ายที่น้องได้ทำด้วยกับเพื่อน ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนต่างห้องก็ตาม แต่ความผูกพันที่เราทำมาด้วยกันตลอด ตั้งแต่หาเงินค่าย เทศกาลอะไรที่มีงาน แล้วก็ไประดมกล่อง น้องๆบางคนที่เห็นพวกพี่ทำแล้วก็ เหมือนว่าบ้าอะไรแบบนี้ แต่ก็ความจริงแล้วก็ เต็มที่กับค่ายมากเลยครับ ตอนแรกที่พี่รู้ว่า เห็นพี่ม.6เขาร้องไห้นะว่าพี่ ร้องอะไรกันทำไม ต้องร้อง ไม่เข้าใจทำไมต้องร้อง พี่บอกเลยว่าพี่เป็นคนร้องไห้ยากมาก แต่ตอนนี้พี่รู้มาอยู่จุดนี้พี่รู้ว่า มันอาจจะเป็นค่ายสุดท้ายแล้วก็ได้ พี่ก็อยากบอกน้องม.4 ตั้งแต่ตอนนี้เลยว่า ให้น้องรักเพื่อนของน้องมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนต่างห้องก็ตามก็ รักกันมากๆนะครับพี่ขอบคุณครับ